โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ Out of Warrior กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเนาะทำการรีวิว skin ฟรีนะผมซึ่งก็กิจกรรมหมดแล้วนะครับผมแต่ก็ทำการเล่นย้อนหลังแล้วว่า skin นี้มีที่มายังไงนะครับผมก็คือ skin ของ Lone Wolf นะครับผมของเอลสูนั่นเองครับผม skin แจกฟรี limited เขียวนั่นเองนะครับผมขอพยายามเช็คกันนิดนึงมีไหมเอ้ยไม่มีเว้ยซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์ skill เขาเป็นแค่โมเดลสวยๆครับผมซึ่ง skin นี้ก็มาจากในเกม Honor of King นะครับผมเกมแม่ ROV นั่นเองนะครับผมเอ้ยเออเอาดูอินเว้ยโอเคเดี๋ยวเรายังไม่พร้อมที่จะตีต้นเกมครับผมเนาะโอเคก็นะครับผมเอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเนาะก็แต่ว่าด้วยความที่เป็นเสียงครับเสียงนี่มันจะทุ้มๆแบบยิงปืนปั้งเลยครับผมเนาะซึ่งเป็นอะไรที่เอ้ยเอฟเฟกต์มีแค่เอฟเฟกต์เสียงนะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับผมเนาะตัวนี้โอ้ยทัสึมากิมาครับผมแหมมาชุลมุนตรงสั่งผมพอดีมาครับเอาเยอะแย่งลงได้ไหมยังหิ่งห้อยแย่งหิ่งห้อยได้ไหมได้อยู่ครับผมเนาะโอเคซึ่งนะครับผมเนาะก็ผมก็ไม่มีเล่นอะไรของแปลกๆอะไรมากก็จะเล่นตาม step ของผมเลยนะครับผมเนาะเพียงแต่ว่า late game เนี่ยก็จะออกจากธนูดูดเลือดใหญ่นะก็จะเป็นอ่าธนูยิงไกลนะครับผมก็มันได้ทั้งสองแบบนะครับผมแต่แล้วแต่คนจะชอบนะแต่ผมจะเล่นช่วง late game ก็คือเวลามีฝั่งตรงข้ามหนีนะครับผมผมจะการออกธนูใหญ่เพื่อที่จะทำการกด skill ใส่มันตอนนี้ผมอาดูอินจังหวะนี้ครึ่งหลอดไปครึ่งหลอดในเรื่องหลอดก็คือเลือดเลือด low จังหวะนี้ยิงไปไม่โดนครับผมโอ้แต่มันโอ้โห snipe มีมีก็ยิงจังเลยเว้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโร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 ยขอไม่เกินอืมเกือบแตกแล้วมึงดีนะเอลสูไม่มีกระสุนกลับบ้านก่อนดีกว่าวะนิดเดียวครับตะกี้นี้ถ้าเอลสูมันจังหวะที่มันซูมผมพอดีมีโอกาสผมโดน
Flicker Flicker โยก
first blood ไปเลยครับผมเนาะตอนนี้ก็ยังไม่โดนครับรอดไปครับผมโอเคครับมาได้ฮิวเรียบร้อยแล้วผมเนาะก็เป็น skin ที่โมเดลสวยโอเคเลยนะครับผมนะมันเป็นอะไรที่แบบของฟรีเนาะของเอลซู main เอลซูอยู่แล้วผมอะเอาหน่อยละกันวะของมันต้องมีแล้ววะ <laughs> โอเคครับผมนะเจออาดูอินครึ่งหลอดพอดีครับผมกด skill ไปครับผมเนาะของก็เดี๋ยวรอให้มันเริ่มมาสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วกันมาเฮ้ยมัน ulti แล้ววะมัน ulti แล้วก็มีโอกาสที่จะฆ่ามันได้อยู่นะน่าจะเอา เอส คิว มามั้งอาดูอินนะไม่ได้เอา skill หนีมายิงครับผมนะโอเคโดนครับเอลสูข้างหลังไม่โดนแต่ยิงมันก็ได้สังเกตหนีเหมือนกันว่ะเอาดิระหว่างลากหัวคมกับผมกับมันอ่ะใครจะแม่นกับวันอ่ะเออต้องรอดูครับผมจังหวะยิง snipe ยิงซูมครับผมเนาะโอเคครับได้สังเกตมาแล้วผมเนาะเดี๋ยวจะออกเป็นจอเกาะมุรามาสะนะครับผมเนาะ นะเออโอ้โหยิงจะโดนอีกเหรอวะนั่นไอเอลซูเอ้ย รอก่อนรอก่อนไอ้นี่ก็ยิงแม่นเลยเว้ย นี่ก็ยิงแม่นจังเลยเว้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิขอสัก นัดหนึ่งอุ้ยไม่โดนเฉยอือหือขออีกสักนัดหนึ่งแล้วกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่โดนเลยสักโดนแค่นัดเดียวที่เหลือวืด <laughs> โอเค เอาไหมปะลองมือจังหวะนี้ยิงไปครับผมโดนครับผมเนาะเลือดก็โลเหมือนกันแต่ตอนนี้อารามครับผมเนาะ ถอยก่อนไม่พร้อมเออขย้ำไปครับชดสีคำรามครับผมเนาะนิรวันอาราม มาครับเดี๋ยวต้องรอเพนด้วยครับผมเนาะโอเคอุ้ยนี่ก็ยิงลอดช่องมะละกอจริงๆเลยเว้ย นี่ก็ยิงแม่นจังเลย เอาเถอะ มา เดี๋ยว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 แก้มือก่อนแก้มือก่อนมานึงเอลซุยไหนวะเอ้ยเจอฟอริติโน่ครับผมจังหวะนี้แล้วปักชมยมจันทร์แล้วโดนเมนสแนใส่ครับผมนะตอนนี้ไม่น่าจะรอดครับผมเรียบร้อยครับผมได้สังเกตนี้ครับผมเนาะเฟิร์สปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพนมาพอดีครับผมเนาะกดทำการเก็บคิวของทางอาดูอินครับผมนะสวยงามครับผมเนาะ ตอนนี้อ้าวเอลสูไม่อยู่ซะด้วยและนาทีที่สี่พอดี มันม่วงอยู่ตรงนี้พอดีเอาละได้ป้อมได้แน่นอนครับผมเนาะไม่มีใครอยู่ซะด้วยเอาดันป้อมเลยแต่เห็นเลือดอาลัมนี่แม่งแบบขัดถุงขัดตายจริงโดนโกโกโดน snipe มันตายพอดี <laughs> โอ้โห โอเคครับผมได้เจอทัตสึมากิถอยก่อนครับผมนะช่วงนี้ทัตสึมากิมาด้วยผมผมก็อยากจะรีวิวกันนะเดี๋ยวหา หาไอดีคนอื่นก่อนแล้วกันนะมาเล่นรีวิวหน่อยกัน <laughs> โอเคครับ มาครับยิงไปหนึ่งทีครับผมนะครึ่งหลอดโอ้โหเลือดโลเลือดโลแต่ตอนนี้อ้าวมัน ulti ใส่ผมผมขอทำการในสังเกตหนีแต่ตอนนี้ยิงปกติไปนะอารามบอกว่าไม่มีไม่มีเลือดโลแล้วตอนนี้โอโดน เอ็กซ์ คิว ไปครับผมนะแอนโนเรข้างหลังครับผมใส่ทางอาดูอีเรียบร้อยครับผมนะแล้วยิงไปไม่โดนครับผมจังหวะนี้เอลสุยังอยู่ข้างหลังป้อม โอเคข้างล่างยีน่าจังหวะนี้เกิดยีน่าอีกหนึ่งตัวครับผมเนาะ ออดิโนอีกหนึ่งตัวด้วยมาครับผมดันป้อมเลยแล้วกันแล้วเอลสุไม่อยู่ซะด้วยเอายีน่ามาข้างหลังพอดีแล้วตอนนี้ฟิกเกอร์หนีครับผมนะมันมาหาผมแล้วแล้วกดมามาออฟฟอสไปแล้วตอนนี้ขอได้สังเกตหนีก่อนแล้วกันนะผมเนาะตอนตอนนี้ผมทางลีน่าครึ่งหลอดแล้วยิงไปหนึ่งทีเลือดโลโอ้โหจะตายเอาแล้วนะโอ้โห เฮ้ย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 ไอ้นี่ก็ยิงสวนจังเลยเว้ยเอลสุฮัลโหลนี่ก็ยิงแม่นจังเลย แม่เอาสักเกือบแตกเลย นิดเดียวนิดเดียว มาอุ้ยข้างล่างข้างล่างกันนี้เลือดโลโลครับผมเนาะไปช่วยหน่อยดีกว่าวะ แต่ก่อนอื่นครับไปเอาเอเลนกลางก่อนตอนนี้อาดูอิน ยังย้ำคำยออยู่ จะเอ๋ไปรุ่นเห็นไหมไม่เห็นเห็นอยู่โอเค อุ้ยป่า skill ใส่ไม่โดน มาครับอุ้ยอุ้ยโดน stun ไปโดน stun ทานไนไปโอ้โหไม่ตายครับผมไทซึมากิ นิดเดียว รอดเป็นพระรอดเฉยเลยมาครับมูรามาสะมาแล้ว ชิ้นนี้ผมกดอดูอินได้สบายๆ มาครับช่วยดันเลนล่างให้กับยีน่าก่อนแล้วกันนะแต่ตอนนี้เจอยีน่าฝั่งข้ามพอดี เอาไงจะเจอ ให้คุณหนึ่งหนึ่งก็ได้นะแต่ผมดันป้อมดีกว่าวะโอ้โหอารามครับผมเก็บคิวฟอร์เรติโนเรียบร้อยครับผมนะแล้วตอนนี้ครับผมดันป้อมดันป้อมเอาเลยดันป้อมดันป้อมนิดนึงดันป้อมนิดนึงให้มันตีเอาให้มันตีเอาแต่มันล้ำล้ำใส่ผมอุ้ยเดินแลกกันไปครับผมเนาะเลือดนี้เหลือกระติดเดียวตีเลยแล้วกันเออหกร้อยหน่วยโอเค โอเค ได้อยู่ครับผมได้ป้อมล่างเรียบร้อย กลับบ้านดีกว่าวะ เฮ้ยคลิปมาพอดีไหมมาขอรวยๆนะกันนะอย่าเพิ่งมาแล้วเว้ยฝั่งข้ามขอขอร่ำร่ำรวยๆก่อนแม้ดูดูสกอร์ดิ assist สี่ สกอร์ assist สี่นี่เป็นอะไรที่เป็นช่างแบบว่า จนจน มาไปช่วย support ตรงกลางดีกว่าครับผม โอเคเอ้ยเราซื้อเมื่อกี้มันเช็คครับผมมาตีไปหนึ่งทีแล้วกันโอเค ถือว่าขู่แล้วกันยิงขู่ยิงขู่ มา โอเคโอเค ตีปูไปครับผมโอเคได้กลางครับผมโอ้โหนี่ก็ยิงอย่างเลยข้างบนเนี่ย กระสุนนี่มีมีหลายนัดนะฮะเอลสุฮะกูเห็นมึงนะกูยิงแม่งเลยแต่สังเกตหนีซะด้วย ยิงขู่แล้วกันไม่โดนอีกโอ้โห มาครับยิงไปหนึ่งทีครับผมฟอเรนิโนอย่างอารูอินมาจะเดี๋ยวจังหวะนี้ครับผมนะไม่มี skill หนีแต่มันก็หนีไปแล้วครับผมโอ้โห นี่ก็ปาปาขวางขู่เหลือเกิน มาหมุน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 ยิงไปครับผมพันหกครับผม มาเอาฮิวข้างหลังก่อนนะกัน ยิงไปยิงไปโดนพันสี่ครับผมโอ้โหโดนหลังอารูอินไม่โดนนะครับผม โอ้โห flicker โยกแล้วจังหวะนี้อืมมันระยะไม่ถึง สะบัดทานตอนก็ให้แต่ไป ไอ ดี เค สังงานครับผมนะทีมผมอ่ะตอนนี้อาดูอินมาจังหวะนี้ใดสังเกตหนีก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ผมมัน เอาหวานผมอ่อนร้อนจังหวะนี้แต่เลือดโลเช่นกันครับผมแต่ตอนนี้ข้างโอ้โหอารัมกูโดนชลมุนตุงนังครับผมแล้วตอนนี้ยิงไปไม่โดนครับผมโรมมิ่งตายแล้วเอาละทีนี้จังหวะนี้จะลำบากหนักหนาสาหัส ผมจะอยู่รอดยังไงก็ไม่รู้แต่ที่รู้ครับผมผมจะเล่น safe safe แล้วไม่ไหวแล้ว มาต้องรอผมดักเชิงดักเชิงก่อน ดักเชิงฟอริโน่ก่อนนั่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 นปากแล้วผมแต่ ulti ยัง ulti ยังยังไม่ ulti โอ้โหนี่ก็ปลาขู่อย่างเลยเว้ย ปลาซะแบบว่าหมาวุ่นเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ยีน่าไปลำข้างหลังใส่ครับผมแล้วลำเรามาลำวงจังหวะนี้สองตัวสองลำครับผมแล้วจังหวะนี้ยีน่ารอดอยู่แล้วตอนนี้ของฟอร์เรนิโนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายครับผมแล้วตอนนี้ตายเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ไปและทางคาซึมากิอุ้ยยีน่ารอดอยู่ครับผมเนาะ มันยังหนี skill ผมไปได้ครับผม พันรอดครับผมแต่ตอนนี้ผมขอยิงขู่หน่อยแล้วกันโดด้วยนะตะกี้ในโดดูโดดูมาครับ creep มาพอดีครับผมเนาะเลนกลางมาจังหวะนี้มันกด Moonfall ไปแล้วนะตันป้อมได้แน่นอนนะตอนนี้เว้น snare ใส่ครับผมอารัมครับผมโอเคครับยีน่ายังถอยนี่ครึ่งหลอดเลยครับโอ้โหเลือด low เต็มๆมา รอดเฉยครับผม มาครับอ่าเดี๋ยวให้ฟ้ากาลีแล้วกัน โอเคแน่ทัซึมากิ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่เจอโอเค โอเคเจอพอดี ยิงไปยิงไปแล้วผมพันไปโอ้โหนี่ก็ยิงสวนจังเลยเว้ยมึงระดับมือโปรไหมเนี่ยโอ้โห โม pro player ผมเป็น pro player นี่ไงยิงไปสองพันครับผมสวยงาม ทางคาฟอร์เรนและตอนนี้ผมปิดแล้วจังหวะนี้ทางของคีซี่ฟิกเกอร์โยกไปและอาดูอินครับผมไปช่วยซ้ำทำยอครับผมนะอารามจับเป็นเทียบร้อยยีน่าลำลำมาลำโบแล้วโดนมูนฟอร์ใส่ครับผมตอนนี้ขอทำการยิงใส่ยีน่าและแอนโนเลครับผมเก็บคิวปิดหลังให้ครับผมแล้วคราวนี้ไปทางทางของคีซี่ไม่มีฟิกเกอร์และตอนนี้ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะแล้วตอนนี้ผมทางของอาดูอินยังหนีเอาไม่ได้เอลสูอยู่ตรงนี้พอดีและตอนนี้แอนโนเลใส่ทางของยีน่าครับผมเนาะทางของเอลสูแล้วผมเนาะขอมาทางอภัยผิดพูดผิดพูดผิดโอ้โหสวยงามครับผมได้กันไปครับผมเนาะออริโน่แล้วตอนนี้โอ้ยอะไรอาดูอินเราได้โอ้โหไม่ลืมไปมันมี execute พอดีเป๊ะเลย แหมนี่ก็กัก skill จังเลยเว้ย กักเอาไว้ล้าเลยเนี่ยได้จัดให้จัดให้ อือหือ อนุเลไปแล้วโอ้โหสวยงามครับผมเนาะแต่ตอนนี้ยีน่าผมเก็บ kill ไปเรียบร้อยแล้วทางของเอลซูครับผมตายด้วยทางของเพนไหมไม่ตายครับผม แล้วตอนนี้ผมขอไปหากันมันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ วิ่งไปวิ่งไปสัจจัวเลยวิ่งไปโอ้โห เอาฟ้าก็ได้วะโอ้ยยิงโดนไป โดนไปสุดๆเลยโอเคยิงยิงยิงเวทไปเวทไปหมาแล้วฟอเรโนมันจะเอานั่นน่ะ มันจะเอานั่นน่ะแต่ตอนนี้อาดูอินมาพอดียิงไปแล้วกันยิงปกติแล้วกันยิงปกติแล้วกันโอ้ยมันเสียไปแล้วตอนนี้เอาเป็นสแนใส่ฟอเรนติโน่ครับผมแล้วลำเรามาลำวงจังหวะนี้แล้วตอนนี้ลำไปลำมารู้สึกว่าสุรมุนไหมครับผมเก็บคิวเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ทางของอาดูอินไม่สามารถที่จะป้องกันได้แล้วตอนนี้เอลสูโอ้ย เหลือบซ้ายนิดนึงก็ยังจะได้น่ากระสุนผมกระสุนมันเบี้ยวเบี้ยวตอนนี้ อาร์ ห้า เรียบร้อยยีน่าจังหวะนี้ผมควงสวิงใส่แล้วตอนนี้เก็บไปครับผมแอดโนเลสของทางเพนครับผมนะเรียบร้อย มา เดินล่างมาพอดีโอเคผมเดี๋ยวจะออกเป็นของทารอนนะผมเนาะ หวานเจี๊ยบเลยไหลไหลลื่นไหลลื่นตอนนี้สกอร์ไหลลื่นเลยครับผมตอนนี้เกาะเด้งพอดีแล้วตอนนี้ทัซึมากิเขาผมกันไม่ได้ครับผมแล้วมูนวอลหนีไปจังหวะนี้แล้วกดเว้นสแนใส่ทางของอาดูอินแล้วตอนนี้ยิงปกติไปยิงปกติไปพุ่งมาหาผมไดสังเกตหนีก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้ผมกด skill ไปครับผม shutdown เรียบร้อยแล้วทางของนี้เก็บเอลสูไปครับผมเนาะแล้วตอนนี้ทัซึมากิอยู่คนเดียวกับฟอริโนแล้วตอนนี้อยู่กับสองคนสองเนาะแล้วตอนนี้ก็ผมทางของฟอริโนจะลำต่อมาลำวงและตอนนี้ยังหาโอกาสปิดสกอร์และดีครับผมลำใส่ทางเพนนะผมแล้วตอนนี้ทางของยีน่าลำมาลำมาสูสีครับผมแล้วตายไปเรียบร้อยไดสังเกตหนีก่อนแล้วฟอริโนก็ผมเก็บตายไปเรียบร้อยครับผมนะไม่ได้เก็บ kill ว่าผมโดนของเพนไปแล้วตอนนี้ตอนนี้ยังไงต่อยิงไปยิงไม่โดนครับผมโอ้โหอี ยีน่าก็ครึ่งหลอดว่ะ ยีน่าครึ่งหลอดใช่ไหมนี่ยิงขู่แม่งเลยนี่นี่ฟิกเกอร์โยกเรียกว่าฟิกเกอร์โยกเรียกว่าแล้วตอนนี้ขอทำการฝันดีครับน้องอุ้ยแต่ทางของคิซี่มาพอดีครับไม่กล้าเล่นครับผมมันจะมันจะยกใส่ผมแล้วน่ะ เลือดโลขนาดนี้โอ้โหขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษที่แย่ง มา ขอคลิปเล็กหน่อยไหมเพนขอคลิปเล็กหน่อยเถอะ ขอดีเด้งเรื่องก่อนแป๊บนึง นะขอขอร้านหน่อยแล้วกันนะโอเคขออนุญาตนะ ขออนุญาตหน่อยนะ ขอขออนุญาตเด้งเลือดแป๊บนึงอ่ะยิงไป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 โอเค จุดจุดเลยเว้ยมึงรักมึงรักคลิปกูทำไมเนี่ยขออภัยครับผมผมผมเลือดโลจริงๆ ฮารอนออกพอดีครับผมนะโอเค มาโอ้โห assist สิบเลยว่ะ เพิ่งสกอร์เพิ่งเห็นสกอร์ มาครับอาดูอินเจอพอดีจ้าเอพอดีครับผมต้องยิงปกติไปยิงปกติไป ขอซูมเน้นๆไปนะครับผมข้างหลังอันนี้ก็ยิงจังเลยเว้ยข้างหลังเนี่ยยังไงวะเนี่ยเอลสุยังไงกูดูยิงแม่งเลยแล้วกันมันอยู่ตรงนั้นพอดีเลย ยังไงยังไงยังไงยิงแม่งเลยโดนด้วยโอ้โหจังหวะนี้ได้เพนแอดโดลิแสงข้างหลังครับผมทางของยีน่ามารู้ใส่ผมนะผมขอลูกสอง
ฝันดีครับน้อง
sniper ไปแล้วตอนนี้ทางผมฟอเรโนลำเรามาลำวงเราดูกันชงเราไปดูกันช้าผมสองพันเก้าผม
ฝันดีครับน้อง
double kill โอ้ยแล้วตอนนี้ผมนะอาดูอินย้ำคำยอผมครับผมไอซีบอกกูกด ulti แล้วแล้วเพนแอดโดเลตข้างผมนะนั่นเอลซูได้สังเกตไปแล้วมาออฟฟอร์ไป
ฝันดีครับน้อง
ยิงซ้ำเติมเลยกัน ultimate สาม kill ครับผมนะสวยงามครับผมเนาะเก็บ triple kill ไปสวยงามครับผม เหลือทางของอาดูอินกับคีซี่ ตอนนี้ยิงขู่แล้วกันรอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อนนี่ครับผมมันมาว้าวออก ulti พอดีเว้ยกด ulti พอดีไม่เคลียร์ creep ซะด้วยไม่เคลียร์ creep ซะด้วยงั้นขอดันป้อมก่อนนะขออนุญาตนะเว้น snare ใส่ครับผมทางเอาอารามแล้วเก็บ kill อะไรครับผมเนาะ kill ที่สี่แล้วแล้วตอนนี้คีซี่ผมกดมูลฟอร์ไปแล้วครับผมรอจังหวะครับผมที่จะทำการจบเกม score kill จังหวะนี้ขอเน้นซูมนิดนึงนะกันอุ้ยไม่โดนยีน่าเอายีน่าปิเกอร์โยจังหวะนี้ยิงไปอุ้ยไม่โดนครับผมอีกกระสุนหนึ่งอีกกระสุนหนึ่งยิงโอ้โหเอ้ยแต่ฟอเรนิโนมาวะไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น เลนบนเลนบนโอ้โหแต่เลนบนน่าจะแตกครับน่าจะแตกนะ super creep มาไหม ได้ไหมได้ไหม ยังไม่ได้ครับโอ้โหเลือดกระติดเดียวมาครับธนูยิงใจมาแล้วผมเนาะ เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแป๊บๆอย่าอย่าบอกนะมันดักอยู่อะนะดักจริงด้วยโอ้โหดีนะไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าเข้าไปครับยีน่าจังหวะนี้ยิงปกติไปครับผมออนสลอดไปแล้วตอนนี้มูนฟอร์พีซี่ไม่รอดรอดผมนะโอ้โห double kill ไป เหลืออาดูอินฟอร์เรนนะตัวถึกทนจริงๆครับผมนะยิงไปยิงไปยิงไปเดี๋ยวกด skill ยิงไกลแล้วกันนะจังหวะนี้อ่ากดเลยแล้วกันจังหวะนี้ยิงยิงระยะไกลครับผมโคตรไกลเลยแล้วเกิดกับฟอร์เรนโนครับผมตายเรียบร้อยเลยเอลสูตัวเดียวจังหวะนี้อยู่ข้างหลังป้อมทำไมเหลือรอดเลือดร้อยเหนื่อยโอ้โหป้อมแตกสามทางเรียบร้อยนี่ครับยิงเฮ้ยมันได้สังเกตว่ะได้สังเกตหนีว่านี่ยิงขู่เลยแล้วกันนี่ยังไงมันซูมอยู่นั้นพอดีเห็นพอดีอ่ะจังหวะมันหลบแบบดิจิตอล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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสัก kill หนึ่งดีกว่าวะ เอาสัก kill หนึ่งดีกว่าวะนี่ยิงในหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลนี่ที่เล่นยันบ่อครับผมนะโอ้โห skill โคตรโหดจัดนะครับผมนะโอเคนี่การรีวิว Lone Wolf นะครับผมเนาะของเอลสู skin ฟรีนะครับผมเนาะใครที่ไม่ได้ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับผมเนาะ skin นี้ฟรี สามารถสะสมได้นะครับผมถ้าใครได้แล้วก็สามารถเก็บสะสมครอบของได้นะครับผมเนาะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด sub ใครดูกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you next time bye bye ครับผมเนาะเจอกันใหม่ skin หน้าครับ